สวัสดีครับทุกคนเห็นไหม <laughs> ตอนหิมะตกมันสภาพรถมันแบบนี้แต่อันนี้ตกน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยตกเยอะเท่าไหร่ เออแล้วก็เวลาเราไปอะเราต้องสตาร์ทรถก่อน แล้วก็ให้หิมะมันละลายเปิดความร้อน นี่ละ เข้าในสตาร์ทรถก่อน เออ แล้วก็ อยู่ที่นี้นะครับ เห็นไหมหิมะแบบนี้มองไม่เห็นหนึ่งคือว่าเราก็จะขุดหิมะ สองคือว่าเราสตาร์ทรถประมาณห้านาที ปล่อยไว้ห้านาทีให้หิมะมันละลาย แล้วก็อยู่ใน ที่เก้าอี้หนังนะครับจะมีที่ เครื่องทำความร้อน นี่นะครับ เห็นไหม กดนานนะร้อนมากเรื่องหลังมันนอน มันร้อนน้อยหน่อยแต่ถ้าเพิ่งไปใหม่ๆเรากดข้างหน้าดีกว่า <coughs> ออกนอกต้องใส่ที่เสื้อผ้าให้มันอุ่นๆมันมีมันมีสองอย่างคือว่าเราอยากเร็วๆหน่อยเราก็ขุดนี้ครับ เห็นไหม นะครับ ตอนนี้มันอยู่คริสต์มาสแล้วปีใหม่ด้วย เราไม่ได้ทำงานประมาณสิบสองวันเพราะฉะนั้นก็ มันสองสามวันเราก็ต้องออกไปนอกถ้าไม่ไปไหน เราก็ต้องสตาร์ทรถก่อน นี่แหละ อยู่ที่นี่ดีนะครับดีสวัสดิการสังคมดี แต่ว่ามันก็ ทุกอย่างมันแพง นี่เห็นไหม อยู่นอกเลยผมขุดหมดแล้วแต่มันยังเหลือน้ำมันค้างอยู่ในเห็นไหม แล้วก็หน่อย เครื่องทำความร้อนอยู่ในแล้วมันจะขึ้นมาแล้วก็ ไอ้น้ำอยู่ในมันจะหายไปละลายไป โอ้ giờ mùa đông này mệt lắm, muốn đi đâu là phải đi ra, phải là để ba máy trước. Ừ. Để cho nó nóng lên rồi xong tan tuyết đi, tuyết sẽ tan. Bây giờ ở ngoài nè, mình cạo xong rồi đó, nhưng mà bên trong vẫn còn cái hơi nước, cái giống như nước đá nằm bên trong thì lúc mà hơi nóng mà trong xe nó lên thì nó sẽ tự tan thôi. Bên ngoài thì xong rồi đó, và chỉ còn bên trong thôi. Nếu mình à, gấp đi thì mình cạo, còn nếu mình gấp đi thì mình cứ đề máy để đó.
เออ หลายคน หลายคนเอ่อถ้าสงสัยถามว่าทำไมมันมีน้ำมันค้างอยู่ใน คือว่าเวลาเราขับรถอะ ไอ น้ำร้อน ตอน winter เราเปิดที่ที่ความร้อนนะแล้วก็ไอมันจะค้างอยู่ในรถ เวลาเราจอดแบบนี้แล้วก็ มันเจอความหนาวอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็มันทำที่ไอน้ำมันเป็นน้ำแข็ง มันติดอยู่ข้างใน เออถ้าสมมติว่ามันเปิดแอร์เหมือนกันนะครับ มันก็มีไอน้ำอยู่ในรถอยู่ แล้วก็เจอคือความหนาวอยู่ข้างนอก แล้วก็ เครื่องไม่ไม่ไม่ได้สตาร์ทแล้วมันจะทำนี่มีไอน้ำอยู่ในเห็นไหมตอนนี้มันละลายนะ ว้าว อยู่ที่นี้ก็ winter เราก็ต้องเปลี่ยนล้อ ล้อ winter เหมือนกันเนี่ยอันนี้ล้อนี่ขับได้ ทั้ง summer ทั้ง winter Cái bánh xe này mình có thể chạy được cả mùa hè và mùa đông. Coi như mùa đông là đổi cái này. Cái chỗ nào mà tuyết cái vùng mà giáp với Phần Lan á, thì mình sẽ xài bánh đinh, còn đây thì khỏi xài tại tuyết nó không có nhiều lắm. ที่มันมีล้อมันมีสองแบบ มันมีหนามด้วย มันหนามเหล็กเหมือนที่ตะปูอะครับ แต่ที่นี้หิมะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ที่ล้อธรรมดาได้สองฤดู เนี่ยตอนนี้เห็นไหม หิมะมันจะละลายแล้ว ก็จะหมด ว้าว นะเราปัดบนนี้ มันยังไม่หมดเลย <laughs> หิมะมันเยอะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เห็นไหมน้ำน้ำในมันละลายหมดแล้ว ทีนี้จะ เอ่อถ้าสมมติว่า winter เราไม่เปลี่ยนล้อ winter จะโดนตำรวจปรับหนักแล้วก็อาจจะขึ้นศาล ปรับหนักเลย คือว่ามันเป็นปลอดภัยนะไว้ก่อน Đó mình thấy là bên ngoài thì nó tuyết nó tan hết rồi, còn bên trong thôi mình thấy những hạt sương này là nằm bên trong này ha. อันนี้ไอ้น้ำอยู่ข้างในนะ ผมมีฟ้าเช็ค เดี๋ยวหาผ้าเช็ดก่อน นี่หลายวันแล้วมันได้สตาร์ทรถ อุ้ย น้ำเยอะ <coughs> Hai ba ngày rồi không có start luôn, cho nên là nước nước nhiều quá. À, ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ไปได้แล้ว มีน้ำหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วก็มันจะหายเอง พอดีพอดีเกือบจะชนเสา อืม อันนี้แค่ถ่ายให้ ทุกคนชมนะครับ ที่กดที่นี้ถ้าสมมติเวลาถือ เราถือที่ กล้องถ่ายหรือว่าคุยโทรศัพท์ประมาณเท่าไหร่ ก็ปรับประมาณห้าพันที่นี่ประมาณเท่ากับห้าร้อยเหรียญอะ ห้าพันโครนห้าร้อยเหรียญประมาณนั้น อันนี้เขาห้ามกดเขาห้ามนะแต่ว่า แอบถ่าย <laughs> เห็นไหมอันนี้ร้านค้า ที่นี่ตลาดมาอยู่ในบ้านหมดเลย เขาไม่ให้ข้างนอกเหมือนที่เอเชียเราก็ที่ร้อนใช่ไหมครับ แล้วก็ ตลาดมันตั้งอยู่นอกตามถนนหนทางได้แต่ที่นี้ทุกอย่าง เจ้าของจะอยู่ในบ้าน ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองนะ เดี๋ยวขับไปไปให้ทุกคนมาดู ตอนนี้เที่ยว ประมาณลบหนึ่งองศานะเห็นไหมครับ เนี่ยลบหนึ่งองศา ถ้าสมมติลบ หิมะไม่ตก ประมาณศูนย์ หิมะมันจะตก ตอนนี้ประมาณที่เที่ยงสี่สิบเก้านาทีประมาณเที่ยงห้าสิบแล้ว อยู่เอเชียตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ หกโมงห้าสิบ เนี่ย ที่เที่ยงสิบห้า มันล้อที่ winter มันขับถนนมันจะเกาะถนนแล้วก็มันจะทำเสียงดังนิดหนึ่ง ถ้าล้อของ summer นะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ อยู่ในยุโรปนี่เขาจะจะเปลี่ยนใช้วงเวียนหมดแล้วเขาไม่ใช้ไฟเขียวไฟแดงคือว่าไฟเขียวไฟแดงทำรถติดเยอะ Ừ, ở châu Âu hoặc là những cái nước văn minh á, thì họ ngã ba ngã tư bây giờ họ làm ấy hết rồi, làm cái bùng binh hết. Họ không có làm đèn xanh đèn đỏ, tại đèn xanh đèn đỏ làm kẹt xe nhiều, năm phút bảy phút để chờ xe làn này làn kia. Còn em bùng binh thì coi em nào ấy thì <laughs> đi đi vô trước đi trước, em lại đi sau đi sau. Ừ, ตอนนี้ผมจะไปถึงตลาดเนี่ย อันนี้อยู่แวนโมนี่ตตลาดนี้ใหญ่ที่สุดในแวนโมนะครับ เห็นไหมชื่อ City Gross เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ประมาณเขาตั้งไว้ประมาณเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม ทุกวัน แต่วันใน วันคริสต์มาสปีใหม่นะเขาจะเนี่ยติดป้ายไว้ อยู่ทางประตูทางเข้า อืมตอนนี้ ถึงแล้วต้องไปหาซื้อของก่อน แต่ไม่รู้อยู่ข้างในเขาให้ถ่ายเปล่า คอยดูนะครับ คงจะเขาไม่ให้ถ่ายแต่ถ่ายข้างนอก เฉยๆว้าว โอ้ หิมะหิมะมันเนี่ยละลายหมดแล้วมันมีน้ำนิดหนึ่ง ลงเท่าไหร่ก็มันละลายหมดแล้ว ถ้าลงเยอะมันจะติดค้าง ลงนิดหนึ่ง นี่ อืม ในตลาดมันเดินเข้าใน เดี๋ยวเราดูนะ และอันนี้คือว่าเขาติดป้ายไว้ ให้พวกพวกเราต้องมีห่างๆกันหน่อย ในเวลานี้ประมาณเท่าไหร่เก้าโมงถึงบ่ายสองคนเยอะ แล้วก็บ่ายสองถึงทุ่มหนึ่ง นี่แหละ เห็นไหม มีตลาดเราเดินเข้าตลาดนะ